ลีกสำหรับ U23 อย่างเดียวทัวร์นาเมนต์ U23 ในประเทศไทยหรือในเอเชียในอาเซียนมันเยอะนะเว้ยเราไม่เคยใช้ผลประโยชน์จากมันเลยผมเคยแนะนำบอกว่ามึงไม่ต้องไปจัดลีก youth league แบบยิ่งใหญ่หรอกมึงจัดลีกสำรอง
อ่า
U23 เนี่ย4ทีมพอมีเมืองทองเทโร
อ่าครับ
ท่าเรือ
เออบีจีอ่ะ
แล้วก็อ่ะ BG อ่ะมี4ทีมเนี้ยอยู่โซนกรุงเทพเนี้ยถ้ามีแค่4ทีมคุณจะได้แบ็กซ้าย4คน
เออ อ่า
แบ็กขวา4คนนี่คือเอาตัวจริงอย่างเดียวนะ
ใช่ ครับ
กองหน้าอีก4คนประตูอีก4คนกองหลังอีก8คน
อ่านี่แค่สี่ทีมนะ
มึงไม่ทำอ่ะ
ก็ถามว่าลีกU23ไปหาทีมมหาลัยแข่งได้ไหม
ไ
ได้อยู่แล้ว
ได้สิ
ด้หมดแต่แค่ขอแค่ให้มันมีโครงนี้ก่อน
ให้เกิดระหว่างปีนี้ถึงปีนี้
เอาปีแรกก่อน
20 หรือ 23
เอาปีแรกก่อนให้มันเกิดขึ้นก่อนอ่ะ
เออ ค่อยๆเป็นค่อยไป
เดี๋ยวพอมันดีอ่ะคนมันก็จะเข้ามาร่วมเอง
ถูก
น้องมันไฮไลท์มาบอกว่าแล้วจริงๆการบริหารทีมชาติเนี่ย มันควรทำแบบไหน
ไม่ เราพูดอย่างนี้ ผมเคยแนะนำแล้วก็มีคนที่แบบเห็นด้วยประมาณนึงแต่ว่าไม่เคยเกิดขึ้นเลยก็คือลีกสำหรับ U23 อย่างเดียวทัวร์นาเมนต์ U23 ในประเทศไทยหรือในเอเชียในอาเซียนมันเยอะนะเว้ยแล้วมันก็จะ ผสมปนเปกันไปหมด
ครับ
กับไอคนที่เล่นชุดใหญ่ ไอคนที่จะเล่นชุดเล็ก
อ่า
อ่า
แล้วก็ไอคนที่เป็นชุด U19
ครับ
คือเอาง่ายๆคือปีนี้ทัวร์นาเมนต์ U23 มีไปแล้ว4นะ
อืม
ล่าสุดก็คือ AFF กับ AFC ที่เพิ่งจบไปถูกป่ะเราไม่เคยใช้ผลประโยชน์จากมันเลยผมเคยแนะนำบอกว่ามึงไม่ต้องไปจัดลีก
ใช่ใช่ใช่
youth league แบบยิ่งใหญ่หรอกมึงจัด
อ่า
youth league ลีกสำรอง U23 เนี่ย4ทีมพอ4 ทีมที่แม่งมีอ่ะเอาในกรุงเทพหรือว่าเอานอกกรุงเทพก็ได้มึงไม่ต้องใช้วิธีการเดินทางแบบระบบลีกหรอก
อ่า ครับ
มี4ทีมอ่ะสมมุติผมยกตัวอย่างให้มีเมืองทองเทโร
อ่าครับ
ท่าเรือ
เออบีจีอ่ะ
แล้วก็อ่ะ BG อ่ะมี4ทีมเนี้ยอยู่โซนกรุงเทพเนี้ยก็เตะกันเนี่ย4ทีมแต่เตะกันทั้งปี10เดือน
เออ เจอกันบ่อยๆอ่ะ
เจอกันตลอดเจอกันตลอด4ทีมอ่ะมันเตะเจอ3นัดใช่ป่ะก็เจอกัน10ครั้ง
เออ เออ
เจอ 10ครั้งเนี่ยมันจะได้30แมตช์
แล้ว ก็เหมือนกึ่งกึ่งลีกสำรองอ่ะก็คือมีกฎเลยว่าชุดใหญ่ลงได้ไม่เกิน2คนที่เหลือเด็กล้วนอะไรอย่างงี้
เหมือน ใช่ ไม่ต้องลงเลยเอาแล้วโค้ชอ่ะโค้ชหละใช่ป่ะมาวางระบบเลยบอกว่า4ทีมเนี้ยขอเล่นแบบระบบโค้ชหละ
มึงต้องเล่นแบบนี้ 3-5-2ว่ากันไป
ถูก มึงจบลูกมึงรู้ว่าเดี๋ยวมี FF เบรกรู้ว่ามี FC เบรก
อืม
อ่า
รู้มีเอเชียเกมเบรก
มาเตะเนี่ย
แล้วเพราะว่าเอามาเตะถูกป่ะทีเนี้ยคุณถ้ามีแค่4ทีมคุณจะได้แบ็กซ้าย4คน
ครับ อ่า
แบ็กขวา4คนนี่คือเอาตัวจริงอย่างเดียวนะ
ใช่ ครับ
กองหน้าอีก4คนประตูอีก4คนกองหลังอีก8คน
อ่านี่แค่สี่ทีมนะ
มึงไม่ทำอ่ะ
เออ
เนี่ยมึงจะเบรกตอนไหนมึงก็เบรกไปดิ
ซึ่งจริงทีมที่มีศักยภาพเนี่ยอาจจะมากกว่าสี่ก็ได้
ถูกเอาไม่ต้องเอาเยอะเลยเอาแค่4ทีมเนี้ยแล้วเงินรางวัลให้เขาไป 500,000แล้วมึงก็เอากรรมการที่มึงจะเจาะขึ้นไทยลีกมาทำกับรายการเนี้ยเพื่อให้มันแบบก็มันฝึกไปไง
ห้าหกทีมได้ เออ ก็ได้ เป็น skill ไง
เอาแมทคอมมาฝึกอะไรกันเนี้ยเอาแค่4ทีมพอแล้วเดี๋ยวปีนี้มันดีอ่ะปีหน้ามันก็ดีเอง
ให้มันมีเวทีลงเล่น
ถูกใครจะเข้าใครอยากไม่เข้าเรื่องของมึงกูทำแค่เฉพาะเนี้ยแล้วกูจะเรียกตัวทีมชาติจาก4ทีมเนี้ย
อืม ใช่ อืม
ทำไมมันทำไม่ได้อ่ะ
จริงๆมันทำได้
แล้วมึงไปจัดยูทลีกทำบ้าอะไรแม่งเป็น 10ทีมเป็น 100ทีมเป็นพันทีมได้อะไรจากยูทลีกมึงเนี่ย
ทั่วประเทศเออ คือแต่ก่อนอ่ะมันจะมีกฎว่าทีมไทยลีกต้องมีทีม B นู่นนั่นแต่ว่าพอเป็นไทยลีกทีม
อ่าทีมบีทีมบี
B อ่ะ ทีม A นัดนี้ไปเยือนทีม B เล่นในบ้านการจัดการมันแพง
อืม
ก็เนี่ยจัดลีกเฉพาะลีกสูงสุดแล้วก็เอาอย่างที่พี่ตัวบอก
ก็เอาแค่นี้ 4ทีมพอ
เตะกันใกล้
อ่ะถูกป่ะอย่างเงี้ยแล้วถ้าอย่างเงี้ยมึงจะเว้นกี่สล็อตมึงเว้นไปเลย
ๆเออ
ถูกป่ะมันก็เตะวนๆกันอ่ะ
มันอาจจะไม่ได้ทีมชาติทั้งหมดหรอกที่มาเตะแต่ว่ามันมีตัวเลือกมากขึ้นเพราะ
ถูก
ไม่
ถูก
ว่าไอ้ตัวดีๆเนี่ยมันก็เล่นทีมใหญ่อยู่
มัน
ถูก
แล้ว
คือบางทีมันไม่ต้องเอาแค่U23มา
ถูก
U19 ยังมาร่วมเตะได้เลย
ครับ
U21 ก็ได้
เออมันก็หลีกมันก็หลบประมาณนี้อยู่แล้วอ่ะ
มีคนถามว่าลีกU23ไปหาทีมมหาลัยแข่งได้ไหม
ได้
ได้อยู่แล้ว
ได้สิ
หมดแต่แค่ขอแค่ให้มันมีโครงนี้ก่อน
ให้เกิดระหว่างปีนี้ถึงปีนี้
เอาปีแรกก่อน
20ถึง 23
เอาปีแรกก่อนปีแรกให้มันเกิดขึ้นก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยถัดมาค่อยขยับไปจะมีมหาลัยมีที่อะไรให้มันแบบให้มันเกิดขึ้นก่อนอ่ะ
ครับ ค่อยๆเป็นค่อยไป
เดี๋ยวพอมันดีอ่ะคนมันก็จะเข้ามาร่วมเองไม่ต้องไปเอาแบบโอ้ยบุรีรัมย์ตัวเยอะแต่บุรีรัมย์เขาอยู่ต่างจังหวัดเอาตัวแค่นี้ก่อนนึกออกป่ะ
ถูก ก็เอาภูมิภาคก่อน
ไม่คือเนี่ยถ้าเป็นต่างจังหวัดภูมิภาคได้
เออ
บุรีรัมย์อาจจะไปจับกับขอนแก่น
อะไรประมาณนั้นก็จัด
เออ
โคราช
ใช่ก็น่ะเอาโซนนั้น
ก็ หลีกอีสานไป
ถูกแล้วค่อยมาชิงแชมป์ประเทศก็ได้
ภาคเหนือก็มีเชียงใหม่ลำพูนเชียงราย
อ่ะแล้วโซนใต้บอกแล้วกูอ่ะ
โซนใต้ก็มี
มีรถมีไอ้นี่ไงไม่ติ่มเชียงใหม่ไม่ใหญ่ลำปาง
ไม่ฝั่งพิจิตรไม่ชิดเมืองจันทร์ไม่เจริญเพชรบูรณ์ไม่เจริญสงขลา
แล้วทำไมเขาไม่ทำไม่ตู่กูไม่รู้
คำตอบคือ
เรื่องพวกนี้กูพูดไปหลายครั้งมากแล้วกูก็ยกให้เลยคือมันเป็น digital footprint นะคุณเอาไปทำได้เลยโดยที่ผมไม่เคลมเครดิตด้วย
ไม่ต้องขึ้นว่า
ไม่ต้องขึ้นมาจากโค้ชทีวี
U23 ลีก presented by ตู่ไม่ต้อง
ไม่ต้องมึงเอาไปเลยเอาไปเลยคือเราอยากให้ฟุตบอลไทยมันไปได้ไกลอ่ะ
มันเป็นเรื่องแนวคิดมากกว่าผมว่าเขาอาจจะมองว่าไอ้
ถูกป่ะ
youth league ที่เขาทำเนี่ยมันพัฒนาเด็กได้3รุ่น 14 16 18แต่ว่าถามว่ารุ่นที่เราเป็นปัญหาเนี่ยคือ
อืม ใช่ ใช่
U23 มันเป็นรุ่นที่ต่อยอดมาถึงชุดใหญ่ได้ไง
ใช่ ชุด U23มีปัญหาทุกครั้ง
ใช่ทำไมลีก U21 U23 เนี่ยไม่มีแบบเป็นรูปเป็นร่างสักทีไง
นั่นแหละก็เราแนะนำนะแล้วมันอาจจะเป็นคำพูดที่แบบว่าเอ้ยรู้สึกว่าแบบ
ครับ
hardcore หน่อยๆฟังแล้วแบบไม่ค่อยลื่นหูแต่เราแนะนำในรูปแบบที่แม่ง น่าสนใจอ่ะถ้าฟังกันดีๆอ่ะรูปแบบนี้ผมว่ามันเกิดขึ้นได้โดยที่แบบเราไม่ต้องเสียอะไรเยอะด้วยซ้ำอ่ะ
ครับ ใช้เงินไม่เยอะเท่าไหร่ด้วย
ใช่ใช่
ประมาณนี้
นี่พยายามไล่ดูข้อความอยู่นะโทรหาคุณแป้งเลยครับบอกให้จัดให้หน่อย
ล่าสุดเขาจัด
เขาจะจัดลีกที3 บอลถ้วยที3
เออใช่
ครับ
จัดเลขที่3แล้วก็
ดีเลยผมจะได้ถ่ายทอดสด
อันนี้รับตังค์ผมประโยชน์ไอ้U23ลีกที่มันเสนอเนี่ยไม่ได้หวังดีทีมชาตินะมันจะถ่ายแล้วสด
เอ
รับงานเข้าบริษัท
อนะรับงานเข้าบริษัทอีก
ไม่มีอะไร ครับ ก็เลย
พอเขาจะจัดปุ๊บผมถ่ายให้ไหมครับ
สุดยอดครบวงจร นะครับ